สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่กำลัง add เข้ามานะครับเพื่อที่จะขอเข้าร่วมรายกลุ่มนะครับนี่คือจำนวนนะครับจำนวนที่ผมลงคลิปไปประมาณ1ชั่วโมงนะก็ตอนนี้ add มาหลายคนนะครับเพื่อนๆผมก็ขออนุญาตไม่ให้ดูนะว่าเป็นใครบ้างนะครับนี่คือที่กดลิงก์ไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะกดรับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดในการเข้ากลุ่มให้นะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนคนไหนที่สนใจที่อยากจะเข้าร่วมนะครับกลุ่มผมนะก็ใน TikTok นะครับสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับกดที่ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งมานะครับผมกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนมุมมองนะครับผมแล้วก็จะช่วยดูกราฟให้มากกว่าในช่อง YouTube หรือในช่อง TikTok นะครับเพราะว่าคลิปบางคลิปผมไม่สามารถที่จะลงใน YouTube หรือ TikTok ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วที่คิดว่าอยากให้ช่วยดูกราฟตัวนู้นหน่อยตัวนี้หน่อยนะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับผมก็ยินดีนะครับก็มาถูกทางเลยนะครับผมก็แต่ถ้าบอกว่าเข้ามาเพื่อที่ถามว่าซื้อราคาไหนดีตรงนู้นดีอ่ะผมไม่สามารถที่จะบอกทุกคนได้นะครับนี่คือก็ออกตัวไปก่อนนะครับถ้าทักแล้วอาจจะเสียเวลาเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาหาวิธีคิดแนวคิดที่ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในการเทรดในการลงทุนเนี่ยก็คิดว่ากลุ่มผมก็สามารถที่จะถ่ายทอดหรือแบ่งปันได้นะครับผมแล้วก็อาจจะดูคลิปให้นะครับผมแต่ไม่แน่อนาคตผมอาจจะไม่ได้ดูคลิปกราฟทุกๆวันแล้วนะครับผมอาจจะดูแค่บิตคอยน์อย่างเดียวตัวอื่นเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เจาะลึกนะครับเพราะค่อนข้างที่จะใช้เวลามากผมจะให้ความสำคัญกับคนที่ให้คุณค่ากับผมนะครับก็พูดตรงๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้วยกันกราฟของบิตคอยน์นะครับก็เป็นไปตามที่ผมคาดนี่แหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บอกว่าที่ผมตีเส้น trend line ตั้งแต่ตอนเช้าเลยใช่ไหมครับผมว่ามันจะขึ้นลงมาโซนนี้ เนี่ยโซนนี้นะครับผมขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในโซนของ 47,000 ที่ผมบอกว่าไม่หลุดนะครับเมื่อหลุดลงมาก็ดึงขึ้นกลับก็ถูกต้องแล้วก็อยู่ในโซนนี้ time frame M5 นะครับมีโอกาสย่อตัว M15 มีโอกาสย่อตัว M30 ขึ้น S1 โอ้โหนะครับเรียบร้อยครับ S1 ขึ้นแล้วนี่ก่อนตอนเช้ามันอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมครับ ตอนเช้ามันอยู่ตรงนี้ที่มันทุบลงมาเนี่ยมันลงมาตรงนี้ก็ถูกต้องแล้วแล้วเดี๋ยว S1 อ่ะจะมีแรงขึ้นเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะไปไหนนะครับดังนั้นแล้ว S1 เนี่ยมันก็จะยกฐานสูงเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ S1 จะยกฐานสูงตรงไหนครับเพื่อนๆเนี่ยฐานสูงมันแบบนี้ไงครับนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับผมไม่สามารถที่จะบอกราคาอะไรให้มันแม่นมากนะครับเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงนะครับแต่ยังไงก็คิดว่ามันขึ้นต่อนะครับผมตามเฟรม S4 เป็นยังไงบ้างครับ S4 เนี่ยยังขึ้นต่อได้นะครับเพื่อนๆนะยังสามารถออกข้างได้นะครับผมดังนั้นแล้วผมจะขออนุญาตเอาเส้นค่าเฉลี่ยออกก่อนนะครับเอาเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆออกก่อนนะครับผมนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวจะรีบลงในไลน์กลุ่มให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับผมนะเพราะว่าผมให้ความสำคัญนะครับผมนะเพราะคนไหนที่ให้ความสำคัญกับผมก็พูดตรงๆว่าผมก็จะ เราไปด้วยกันนี่คือตามลักษณะคอขวดแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น pattern ของการกระจุกตัวนะครับ แล้วก็จะไปต่อนะครับแต่ไปต่อตรงนี้ M15 มันมีโอกาสย่อได้แต่น่าจะ ไม่หลุด 40,000 นะครับที่บอกไว้นะครับไม่หลุด 40,000 นะครับแต่ถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะแต่ยังไงก็เนี่ยโซนเนี้ยฐานเนี้ยโซน 40,700 เนี่ยนะครับสำหรับผมนะคิดว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมโอเคแต่ถึงแม้ว่า time frame H4 เนี่ยมันอยู่สูงมากๆแล้วมันก็ต้องวนกลับมาอีกรอบนึงแต่มันสามารถเลื้อยออกข้างได้นะครับแท่งเทียนนี้สามารถเลื้อยออกข้างได้นะครับที่ผมบอกคุณใช่ไหมครับว่า H4 มันจะตัดโซนนี้เนี่ยโซนนี้มันจะตัดแล้วเดี๋ยวตัดสีน้ำเงินก็จะดึงขึ้นเพราะนี่คือเส้นค่าเฉลี่ยที่ผมเซตขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เมื่อวานใช่ไหมครับที่เมื่อวานผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่โซนนี้ตัดขึ้นใช่ไหมครับมันจะขึ้นเนี่ยโซนนี้ตัดขึ้นมันจะขึ้นยาวแล้วมันจะส่งผลไปยัง M15 M30 S1 นะครับตอนนี้มันเป็นแบบนี้อีกแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับตามคอขวดแบบนี้อีกแล้วถูกต้องไหมครับ โอเคจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นไปนะครับผมแต่คลิปนี้ไม่ได้มาบอกว่าราคาจะขึ้นไปตรงนู้นตรงนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าเป็นมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่และกำลังจะบอกว่าตามกราฟยาวแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะดึงลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากดูเร็วๆหน่อยนะฝากดูนิดนึงว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่นะครับนี่ผมสังเกตจากการเคลื่อนที่ของราคานะครับเส้นค่าเฉลี่ยนะอันนี้ไม่มีในตำราเรียนนะครับเพราะผมไม่ได้เรียนจากใครมานะครับผมก็ขอย้ำด้วยนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะถูกต้อง 100% ผมจะ ให้คุณค่าเสมอว่าผมไม่ได้เรียนจากใครมานะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมเรียนจาก YouTube ทั่วๆไปนะครับไม่ได้ไปเสียคอร์สเรียนอะไรกับใครที่ไหนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีเงินที่จะไปเรียนกับใครนะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็เอาแบ่งปันใน YouTube ถ้าสิ่งไหนที่สนับสนุนผมในช่อง YouTube ก็ยินดีมากเลยนะครับโอเคครับก็คิดว่าน่าจะบินไปมากกว่า 41,200 นะครับถ้าดู time frame S1 นะครับแต่ time frame Day เนี่ยแหละครับมันก็สามารถที่จะ ไปได้เกินมากกว่า 40,000 เท่าไหร่นะ 48,000 ใช่ไหมครับรอบก่อนเนี่ยผมคิดว่า time frame Day มันจะมีแรงชักไปไกลมากกว่านี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวจะดูของชิบะนิดนึงนะครับพอดีพี่ทักมาผมไม่ได้ตอบอีกทีนะครับ ชิบะนะครับผมสำหรับมุมมองส่วนตัวนะครับถ้าเกิดบิตคอยขึ้นทุกตัวก็จะขึ้นนะครับผม SHIB ชิบะอินุนะครับแนวรับก็โซนนี้เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสมากๆเลยใน time frame ของ day นะครับ day เนี่ยมันแบบนี้แล้วนะครับวันนี้ดังนั้นแล้วก็สามารถที่จะเป็นแท่งแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้นี่แบบนี้เขาสามารถไปได้นะเพื่อนๆนะประมาณสัก 2,700 เนี่ยผมว่าเป็นไปได้นะครับใน time frame ของ day นะครับหรือ day นี้อยู่แค่ราคาโซนนี้ก็พอแล้วก็ day ต่อไปเป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะไปแบบนี้ก็เลยก็ได้นะครับได้หมดเลยต้าสดชื่นนะครับผมได้หมดต้าสดปอนะครับผมคลิปนี้ทำนานเกินไปนะครับเพราะว่าใน TikTok ไล่แค่3นาทีนะครับผมแต่ time frame 1ชั่วโมงเนี่ยก็คิดว่าไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆนะครับคิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับคิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับผมนะสำหรับตัวของชิบะอินุนะครับคือตลาดเวลามันลงมาเยอะแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีอีกฝั่งที่แตงขึ้นนะครับก็จะต้องมีแรงมารับเป็นธรรมดานะครับผมแต่ถามว่ามีโอกาสลงไหมก็ทุกอย่างมีขึ้นมีลงนะครับแต่ถามว่าถ้าเป็นผมนะครับผมก็คาดการณ์ว่ามันจะเป็นลักษณะ pattern เป็นแบบนี้สำหรับผมนะครับ สำหรับผมเท่านั้นนะครับขอย้ำ1ป้าบ ป้าบนะครับโซนนี้นะครับแสดงว่าก็ต้องไต่เป็นลักษณะแบบนี้ไปนะครับตอนนี้อยู่แนวต้านแนวต้านแล้วก็วนกลับมาต้องเป็นแนวรับแนวต้านไม่ผ่านเมื่อผ่านไปวนกลับมาต้องเป็นแนวรับจำเรืองดูทางซ้ายไปขวานะครับก็โซนนี้ 2,500 เป็นจุดคลาสสิกนะครับหลุดลงมาบ้างก็ธรรมดานะครับก็ถ้าลงทุนระยะยาวก็ไม่รู้จะต้องกังวลอะไรนะครับผมโอเคครับก็อัปเดตกับทุกท่านสั้นๆเลยนะครับยังไงก็คลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำการลงทุนนะครับแต่ผมกลัวเพียงอย่างเดียวว่าบิตคอยน์นะครับมันจะบินมาแถวๆนี้เลยนี่คือ time frame day นะครับ time frame day นะครับผมนะ time frame day นะครับก็กลัวเช่นกันนะครับด่านแรกนะครับ 44,300 ด่านแรกนะครับที่มีโอกาสนะครับคิดว่านะ 42,000 ดอลลาร์นะครับผมก็เพื่อนๆคิดดูนะครับ 42,000 ดอลลาร์ครับกับตอนนี้มันกี่จุดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูให้นะครับ โอเคผมดูไม่ได้นะครับ เพื่อนๆเอาราคาที่ 40,700 เนี่ยไปบวกกับ 2% 3% น่ะมันจะมีค่าว่าไปเท่าไหร่ประมาณนี้ตลาดบวกวันหนึ่ง2-3% นะครับเพื่อนๆถ้าลบหนักก็ 10% ถ้าบวกหนักก็ 10-15 นะครับในแต่ละวันเราก็รู้ในกรอบอยู่ถ้าเกิดวันนี้มันลบไป 3% แล้วถ้าเราเข้าปั๊บอย่างน้อยลบน้อยลง 2% เราก็กำไรแล้ว 1% ถ้าเกิดพลิกกลับมาบวกเราก็กำไรมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตตอบไลน์ลูกศิษย์ที่เรียนวิ่งกับผมก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมคลิปนี้ก็ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำการลงทุนขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับขอให้ทุกท่าน จงตระหนักไว้ว่าเงินของท่านก็ต้องดูแลเองนะครับจะให้ใครดูแลไม่ได้นะครับเพราะว่าการตัดสินใจแตกต่างกันนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ถ้าดูตามเฟรมแบบนี้นะครับผมคิดว่าก็เป็นโอกาสนะครับโอกาสตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ แล้วแต่เพื่อนๆจะได้เข้าหรือยังไงนะครับนี่คือ time frame week นะครับเป็นแบบนี้หรือเปล่า week นี้อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าแต่วันนี้มันก็แค่เริ่มต้นสัปดาห์นะครับผมก็มีโอกาสที่จะตบขึ้นมาแถวๆโซนนี้ได้เช่นกันนะครับโอเคขอเตือนนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อศึกษาดูกราฟเท่านั้นนะครับผมนะครับถ้าเกิดมันวิ่งไป 48,000 ได้ก็แสดงว่า 52,000 หรือ 60,000 70,000 เนี่ยมันจิ๊บจิ๊บนะครับแต่ถามว่าถ้ามีโอกาสลงก็มีโอกาสลงได้เช่นกันลงได้ถึงไหนก็โซนนี้เลยนะครับ 39,600 เนี่ยโซนนี้ถ้าเกิดลงนะแต่คิดว่าลงยากแล้วนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับไปก่อนจ้า